สวัสดีครับ สวัสดีนะทุกคนเลยนะครับ ผมก็กลับมาพบกับช่อง Fun Fishing Channel กันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับมีรอกนะครับ spinning นะครับจากค่ายของ RYOBI นะครับจะเป็นรุ่น RYOBI นะครับผม ECUSIMA XI LT นะครับเป็นรุ่นล่าสุดที่ จำหน่ายอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยที่ผมเอามาผ่ารีวิวเนี่ยผมอยากรีวิวนานแล้วครับ เพราะว่า ผมไปหมุนที่งานแสดงอุปกรณ์ตกปลาปี 2025 เนี่ยแหละครับไปลองหมุนที่บูธของ RYOBI ดูนะครับปรากฏว่ามันหมุนลื่นมากนะครับ เป็นรอกที่หมุนลื่นมากๆเลยรุ่นนี้นะครับ ผมหมุนลื่นหมุนเนียนนะครับ ก็เลยอยากจะเอามาผ่ารีวิวให้กับนาๆได้รับชมกันนะครับ กล่องแบบนี้เลยนะครับ สีออกเทาๆมีภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับนะครับ ตัวนี้จะมี เบอร์ 1,000 2,000 3,000 4,000 และก็เบอร์ 5,000 นะครับ ผมเอาเบอร์ 1,000 มานะครับผม ก็สเปคเบอร์ 1,000 เนี่ยก็จะเป็นรอบ 5.1 นะครับกำลังเบรก 2.5 กิโลกรัม น้ำหนัก 198 กิโลกรัมนะครับ ผมลูกปืน4ตลับนะครับ สาย 0.235 มิลได้ 170 เมตรนะครับ ก็มีภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวไปแกะดูกันราคาเบอร์ 1,000 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,340 บาทนะครับ นี่ครับ เปิดกล่องออกมานะครับผมเดี๋ยวไปดูตัวรอกกันก่อนนะครับ มีคู่มือไดอะแกรมมาให้นะครับเนี่ยพวกคู่มือไดอะแกรมต่างๆ part อะไรนะครับ มีมาให้เรียบร้อยเอาไว้ให้เราดูนะครับ รอกอยู่ในถุงนะครับผม เดี๋ยวแกะเริ่มมาก่อนโหรอกตัวจริงสวยมากนะครับ นี่เลยครับผมรอก RYOBI นะครับ สีบลอนด์เงินนะครับบลอนด์เงิน spool ทำสีแดงตัดดำนะครับ แขนเป็นแขนเกลียวนะครับ นี่ครับประกอบแล้วจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมเอาป้าย RYOBI ออกก่อนนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่า กิ๊กเสียงเนี่ยมันจะเป็นรุ่นใหม่ไม่หักง่ายแล้วนะครับผมแล้วก็ body นะครับ body และโรเตอร์เนี่ยวัสดุเนี่ยโอ้โหดูขารอกครับ ดูขารอกตรงนี้ครับ นี่แข็งแรงมากเลยนะครับ ดูความหนาของขารอกนะครับ เนี่ยครับ ความหนานะครับ หนามากนะครับ เบอร์ 1,000 นะครับ สวยมากนะครับ สวยมากสีสวยเลยครับนะครับนี่นะครับ ก็ body และโรเตอร์เนี่ยเขาบอกว่าทำจากวัสดุนะครับ NCRT นะครับ New Material นะครับ Revolution นะครับ ก็เป็นส่วนผสมที่เป็นคาร์บอนนะครับ คาร์บอนและก็ส่วนผสมอื่นๆเนี่ยผมไม่แน่ใจแต่ว่าเหมือนกับ ได้ยินมานะครับว่าเป็นส่วนผสมของคาร์บอน แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงพวก วัสดุต่างๆเข้าไปครับทำให้รอกเนี่ยมีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ RYOBI เนี่ยเขาจะบอกว่าดีไซน์นะครับ Design and Engineering in Japan นะครับผมนี่นะครับควบคุมและ คุณภาพการผลิตเนี่ยจาก Japan นะครับในการผลิตแต่ว่าผลิต Made in China นะครับ Made in China รอกหมุนลื่นมากนะครับหมุนลื่นมากนี่นะครับดูนะครับ หมุนลื่นเบามือนะครับหมุนลื่นเบามือแล้วก็ให้ความรู้สึกว่าเป็นรอกที่มีความแข็งแรงนะครับเบอร์ 1000 เนี่ยผมว่าน่าจะประมาณ ถ้าดูทรงแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะประมาณใกล้ๆเคียงกับเบอร์ 2,000 เลยนะครับ 2,000 ทั่วไปนะครับเหมาะกับงานพวกกระพงปลาช่อนนะครับปั๊บ เนี่ยครับ ไปงัดสบายๆเลยนะครับงานประกอบทุกอย่างครับดูแน่นหนานะครับเรียบร้อยดีนะครับผม การเก็บงานการแรงก็ การเก็บงานทุกอย่างเนี่ยก็โอเคเลยนะครับ มาฟังคลิกเสียงกันหน่อย นี่จะเป็นคลิกเสียงนะครับ แขน robot อลูมิเนียมนะครับอลลอยนะครับผมนี่ครับเป็นแขนเกลียวนะครับ knob knob เป็น knob ยางนะครับ knob ยางแล้วก็ข้างในเปลี่ยน knob ได้นี่นะครับเป็นบูทมาให้นะครับเป็นบูทมาให้นี่นะครับตรงนี้นะครับขนาดของบูทที่จะไป up เป็นลูกปืนนะวงในนะครับก็จะเป็น4 มิลวงนอก7 มิลความหนา 2.5 มิลนะครับ ก็ใช้มาตรฐานเลยนะครับ ฝาเบรกมีคลิกเสียงนะครับ นี่ครับฝาเบรกดูแข็งแรงมากนะครับ ก็มีซีลยางมาให้นะครับเรียบร้อยนะครับ spool ของรอกรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับไดสีดำตัดแดงนะครับสวยงามนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็สกรีนนะครับ พวกรายละเอียดต่างๆนะครับใน ECUSIMA XI นะครับ LT 1000 นะครับตัวเกี่ยวสายนะครับก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ spool มีการปรับเว้านะครับจุดนี้นะครับเพื่อช่วยในการส่งสายนะครับให้สายออกได้ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปดูผ้าเบรกกันนะครับนี่ครับผ้าเบรกนะครับ แผ่นเดียวนะครับผ้าเบรกแผ่นเดียว เนื้อผ้าเบรกเนี่ยเป็นผ้าเบรกคล้ายๆผ้าเบรก คาร์บอนนะครับ นะครับแต่ว่าเป็นสีขาวแล้วก็ชโลมจาระบีนะครับ จริงๆแล้ว RYOBI เนี่ยเขาก็ขึ้นชื่อเรื่องของเบรกเนียนนะครับนี่ครับแผ่นตัวกดเบรกนะครับ เห็นอย่างนี้นะครับหนานะครับนี่นะครับ คลิกเสียงเนี่ยมันจะลืมให้ดูนะครับคลิกเสียงเนี่ยมันจะดูแปลกๆนิดนึงนะครับนี่นะครับ นี่เห็นไหมครับ มันจะเป็นเฟืองอย่างนี้นะครับ นี่ขันเข้าไปนะครับคือมันเป็นขันเปลี่ยนได้นะเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนได้เปลี่ยนอะไรได้นะครับ ขันติดกับตัวแกน spool ด้านในนะครับไอตัวเฟืองคลิกเสียงเนี่ยนะครับแล้วก็ ร่องคลิกเสียงเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ไอตัว กรีดเสียงเนี่ย มันจะอยู่ด้านในปกติเราจะเห็นอยู่ด้านนอกแล้วอันนี้มันจะอยู่ด้านในนะครับก็เป็นดีไซน์ของทาง RYOBI เขานะครับ โรเตอร์นะครับผมก็ นี่ครับงานทุกอย่างนะครับแม้กระทั่งการทำสีนะครับดูดีนะครับผมงานเรียบร้อยมากนะครับ ตัวลาย roller เนี่ยเขาให้ลูกปืนมาแล้วนะครับนี่นะครับลูกปืนในลาย roller นะครับ roller เป็นทองเหลืองนะครับวงใน4มิลนะครับวงนอกนะครับ7มิลความหนา 2.5 มิลนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับจะไปรื้อ body กันนะครับโอ้เฟือง pinion สวยมากนะครับสีแดงนะครับเดี๋ยวไปเปิดนะครับตัว body กันดูก่อนนะครับผมนี่นะครับภายในนะครับ ของเจ้ารอกเรียวบินะครับ อิคัสซิม่านะครับโหให้นานะดูลูกปืนครับนี่ครับปืนตันเลดนะครับปืนดีมากเลยนะครับนี่ครับ ดูฝา body นะครับ body หนาๆเลยนะครับรอกเบอร์ 1000 นะครับ ลูกปืนตลับหนามากนี่ผมวัดให้นานะดูนี่ลูกปืนเบอร์ 1000 นะครับ วงใน7มิลนะครับวงนอก14มิลนะครับความหนานะครับ5มิลโอ้โหลูกปืนแบบสุดยอดมากนะครับเนี่ยครับ ให้นานะดูเฟืองนะครับงานเฟืองนะครับนี่ครับงานเฟืองดูดีมากนะครับเจาะรูลดน้ำหนักนะครับ ดูเกรดเฟืองนี่เหมือนรอก แพงๆเลยนะครับเกรดเฟืองของเขานะครับผมนี่นะครับทนทานแน่นอนนะครับเรียวบิไว้ใจได้นะครับเรื่องของเฟืองเนี่ยนะครับแล้วภายในนะครับความหนาของ body นะครับให้นานะดูนะครับหนามากนะครับ คือรับงานหนักๆเนี่ยได้สบายๆนะครับอันนี้จะเป็นลูกปืนนะครับที่อยู่ body ฝั่งขารอกนะครับผมวัดให้ก่อนวงใน7มิลนะครับวงนอกนะครับ11มิลนะครับความหนานะครับ3มิลนะครับอันนี้จะเป็นแผ่นปิดนะครับแผ่นโลหะนะครับ ปิดชุดลูกปืนกันตีกลับนะครับ อันนี้จะเป็นเฟือง pinion นะครับผมงานกัดกลึงให้นานะดูนะครับเป็นอลลอยนะครับนะครับแต่ว่าเป็นเกรดแข็งแน่นอนนะครับจุดนี้นะครับทำสีแดงมาไร้สีแดงมานะครับสวยงามมากนะครับและก็ ลูกปืนประคองเฟือง pinion นี่ครับตลับใหญ่ๆเลยนะครับอยู่ในเบ้านี่เบ้าอลูมิเนียมนะครับผมวงใน7มิลนะครับ วงนอกนะครับ14มิลนะครับความหนานะครับ5มิลนะครับใหญ่ๆบิ๊กๆกันไปเลยนะครับแต่ก็เฟืองเรียงสายนะครับ นี่นะครับโหดูเกรดพรีเมียมมากนะครับนี่เป็นอลลอยนะครับงานกัดกลึงเนี่ยเนียบมากนะครับเบามากแล้วก็แกนชักนะครับให้นานาดูนะครับนี่ครับเป็นอลลอยชนิดชุบเกรดแข็งเหมือนรอกแพงๆนะครับแกนชักเนี่ยอยู่ที่4มิลนะครับ4มิลนี่คือรอกเบอร์ 1000 นะฝั่งนี้ก็จะเป็นตัว body นะครับลูกปืนกันตีกลับอยู่ด้านในนะครับผมขออนุญาตไม่ถอดมานะครับแต่ว่าให้นานาดูว่ามันจะมีสปริงเล็กมากๆตรงนี้นะครับเกี่ยวอยู่นะครับชุดลูกปืนกันตีกลับนะครับเวลาถอดเนี่ยต้องคอยระวังดีๆนะครับนะครับแต่ลูกปืนกันตีกลับเนี่ยไว้ใจได้นะครับ RYOBI นะครับมาตรฐานนะครับของเขาอันนี้จะเป็น spring cap นะครับ โอเคนะครับผมสำหรับการรีวิวนะครับรอกเรียวบินะครับอิคัสซิม่านะครับเบอร์ 1000 LT นะครับก็เป็นโมเดลล่าสุดนะครับที่จำหน่ายณปัจจุบันนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าราคาพันต้นๆเนี่ยดูจากวัสดุภายในทุกอย่างแล้วเนี่ยคือมันดูเหมือนรอกบึกบึนมากเลยครับรอกที่มันแข็งแรงเล่นงานแบบ หนักๆได้แล้วก็ดู ลักษณะของการให้ลูกปืนมาเนี่ยก็คือแบบรองรับงานหนักได้สบายนะสบายนะครับ อย่างตรงฝารอกเนี้ย ลูกปืนหนา 5 มิลไม่ค่อยมีใครให้มาในเบอร์ 1000 แทบจะไม่มีเลยนะครับ ผมก็ยังไม่เคยเจอนะครับ แล้วก็วัสดุภายในเนี่ยของแบบนี้นะครับ พวกเฟืองต่างๆเนี่ยมันดูเหมือนรอกแบบเกรดแบบราคาแพงๆนะครับ โอเคนะครับ ผมก็น่าใช้นะครับ บอกไว้เลยนะครับ น่าใช้นะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับซื้อติดเก็บไว้นะครับ ก็เอามารีวิวให้กับนานาได้รับชม ถ้าใครสนใจผมมีลิงก์สั่งซื้อนะครับ ต้นคลิปวิดีโอสามารถกดในคลิปวิดีโอก็ได้ หรือว่าลิงก์สั่งซื้อนะครับ ใต้คลิปวิดีโอในคอมเมนต์แรกนะครับ ก็ไปกดสั่งซื้อกันได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีไว้เพียงเท่านี้นะครับ ต้องขอตัว ลานานากันไปก่อนนะครับ ผมอย่าลืมกดแชร์คลิปให้ด้วยนะครับ แชร์ไปตามกลุ่มต่างๆเลยนะครับ ฝากด้วยนะครับ ก็ ต้องขอลากันไปเท่านี้ก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ